นี่เธอรู้ไหมซื้อประกันอ่ะเท่ากับแช่งตัวเองนะรู้ไหมเธอแช่งให้พี่ตายใช่ไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ใจเย็นๆก่อนฉันไม่ได้
เธอมันผู้หญิงหน้าเงิน เสียใจมากที่แต่งงานกับเธอนะ
น้องเดย์คะ
ครับผม
สมมุติว่าถ้าพี่เจ็บป่วยอย่างเงี้ยค่ะมีค่ารักษาพยาบาล2 ล้านใช่ไหมคะ
อ๋อใช่แล้วครับ พี่นีสะดวกเป็นจ่ายแบบรายปีหรือว่าราย6 เดือนดีครับ
เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะถ้ารายปีเท่าไหร่นะคะ
นะครับรายปี35,000ครับ
เอารายปีก็ได้ค่ะน้องเดย์
อ๋อโอเคครับรายปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าให้บัตร
ค่ะ
เชิญคุณนีเซ็นตรงนี้ด้วยนะครับ
จ้ะ ตรงนี้นะเดย์นะ
ใช่ครับ โอเคครับ
ที่เดียวเหรอ
เรียบร้อยแล้วครับ
จ้ะ
คุณนีสะดวกจ่ายเป็นบัตรเครดิตหรือว่าสแกนจ่ายดีครับ
สแกนดีกว่าเนาะ
โอเคครับ
จ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เข้าแอปก่อน
ตรงนี้เลยนะครับ
จ้ะเดี๋ยวนะ โอเค35,000 เนาะ
ครับผม
โอเคเรียบร้อยแล้วนะ
โอเคครับขอบคุณครับ
จ้า
น้องมีอะไรกัน
อ่ะพี่
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
เดนี่แฟนพี่เอง ฉันน่ะซื้อประกันพี่ส่วนของฉันน่ะเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเจ้าเดย์บอกว่าของพี่พี่ต้องเซ็นเองฉันเซ็นแทนไม่ได้ เดย์เดี๋ยวเปิดให้พี่เขาเซ็น
จะไปซื้อทำไมน้องประกันนะฮะก็สิ้นเปลืองตังค์มาเปล่า เราก็ใช้เงินสดสิเป็นอะไรเราก็เข้ามาใช้เงินสดเอา
พี่มันไม่ใช่อย่างนั้นก็เรามีเงินเราก็เก็บไว้ไง
นี่เธอรู้ไหมซื้อประกันอ่ะเท่ากับแช่งตัวเองนะรู้ไหมเธอแช่งให้พี่ตายใช่ไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่ใจเย็นๆก่อนฉันไม่ได้
เธอมันผู้หญิงหน้าเงิน เสียใจมากที่แต่งงานกับเธอนะ
พี่ไม่ใช่อย่างนั้นพี่
พี่นีผมต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ผู้ชายเขาเป็นอย่างนี้แหละ
ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมช่วยอธิบายอะไรก็ เรียกผมได้ตลอดนะครับ
ไม่เป็นไรเขาคงยังไม่เข้าใจจะเดเอาอย่างนี้ของพี่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
เดี๋ยวส่วนของพี่ผู้ชายพักไว้ก่อนแล้วถ้าพี่คุยกับเขาเข้าใจแล้วเดี๋ยวพี่โทรตามเดมาทำอีกทีนึงเนาะ
อืม ไม่มีปัญหาครับ
อืม
ส่วนถ้าเกิดว่ากรมธรรม์ของคุณนีอนุมัติเมื่อไหร่ ผมจะแจ้งอีกทีนะครับ
จ้ะ ทำไว้ก็เพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลนั่นแหละเวลาเจ็บป่วยใช่ไหมอีกฝ่ายจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนไงนี่เขาไม่เข้าใจ
ครับผมเข้าใจครับ ยังไงผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอบใจนะเดที่มาบริการถึงบ้านเลยอะ
โอเคครับขอบคุณครับผม
จ้า ติดตรงไหนก็โทรหาพี่นะเดนะ
ได้ครับผม
จ้ะขอบใจนะ อ้าว
นี่พี่รู้เปล่า
อืม
เมียผมอ่ะอยากได้เงินเกินอ่ะ ให้ผมอ่ะทำประกันอ่ะเท่าแช่งผมอ่ะพี่อยากได้เงินตอนผมตายอ่ะพี่ไม่รู้ไหม
ฮะ ทำไมเป็นแบบนั้นไปได้ล่ะ ก็เห็นดีๆอยู่เลย ทำไมกลายเป็นผู้หญิงหน้าเงินอย่างนั้นไปได้อะแก ฮะเมียแกนี่ยังไงยังไงอยู่นะเนี่ย
บอกว่าเวลาป่วยอ่ะ
ฮะ
เวลาไปรักษาไม่ต้องได้ใช้เงิน
ก็เงินแกก็มีไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ดิกลัวผมป่วยอ่ะผมจะไม่มีเงินรักษานะพี่ความคิดเนี้ยใช้ไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ย
พี่ พี่เป็นไงบ้างอะ ฮะ ท่าทางพี่ไม่ค่อยดีเลยอะฉันว่าพี่ไปหาหมอดีกว่านะ
พี่ไม่เป็นไรแล้ว พี่ไม่ตายง่ายๆแล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้นพี่ ไปให้หมอเขาดูหน่อย
จะไปทำไมพี่ไม่เป็นไรเยอะ
ก็ไปให้เขาตรวจหน่อยไม่เป็นไรก็กลับมานอนที่บ้านได้ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
เฮ้ย โอ้ยไปซื้อยามากินเดี๋ยวก็หายแล้ว
ไปเถอะไปให้หมอเขาดูหน่อยนะพี่นะเกิดอะไรขึ้นจะได้รักษาตั้งแต่เนิ่นๆปะเชื่อฉันเถอะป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 ะเดี๋ยวฉันพาไปหาหมอ
ไม่ไปแล้ว
ปะโตแล้วนะพี่อย่าพูดยากปะเร็วๆมาลุกขึ้นมา
อะไรนักหนาเนี่ยฮะ
ดูสิ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแล้วเนี่ยปะ ขออนุญาตค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ เชิญนั่งก่อนครับผม
สวัสดีค่ะคุณหมอเป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีครับ ญาติคนไข้ใช่ไหมครับ
ค่ะฉันเป็นภรรยาเขาค่ะ
เดี๋ยวคุณหมอขอให้ดูตรงนี้นิดนึงครับผม
ค่ะ
ตอนนี้อะครับผม มันได้ลามไปถึงตับแล้วนะครับผม ทำไมถึงเพิ่งมารักษาล่ะครับ
ก็พี่เขาอะค่ะบอกว่าไม่เป็นไรมากหรอกค่ะก็ไม่ยอมมาหาหมอสักทีอะค่ะ แล้วจากนี้มันจะร้ายแรงมากเหรอคะหมอ
ร้ายแรงนะครับผม นี่ครับดูจากการเอ็กซเรย์นะครับ
หมอคะแล้วแบบนี้จะมีวิธีรักษาให้หายได้เหมือนเดิมไหมคะคุณหมอ
การรักษาผมก็พอมีวิธีครับผมแต่ว่า เรื่องค่าใช้จ่ายครับผมอาจจะสูงนิดนึง แล้วก็อาจใช้ระยะเวลาในการรักษานานนิดนึงครับผม
ที่ว่าสูงค่าใช้จ่ายนะคะคุณหมอประมาณเท่าไหร่คะคุณหมอ
อืม ค่าใช้จ่ายรวมทุกระยะก็ประมาณ1 ถึง 2 ล้านบาทครับ เพราะว่า โรคนี้เป็นโรคร้ายแรงนะครับ หมอต้องใช้เทคโนโลยีที่ ทันสมัยในการรักษา คนไข้ถึงจะปลอดภัยครับ นี่ครับ นี่เป็นค่ารักษาเบื้องต้นนะครับผม แล้วก็ทาง หมอต้องได้รับการยืนยันจากญาติผู้ป่วยด้วยเนาะ นี่ครับเบื้องต้น
ได้ค่ะคุณหมอเท่าไหร่ฉันก็ยอมค่ะ ขอให้รักษาสามีฉันกลับมาหายเป็นเหมือนเดิมนะคะคุณหมอช่วยฉันด้วยนะคะ
อืมได้ครับผม
ฉันจะขอไปรวบรวมเงินก่อนนะคะคุณหมอเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงอะค่ะเราจะไปคุยกับพี่สาวเขาด้วย
ได้ครับหมอเข้าใจครับผม
แล้วฉันจะแจ้งกับคุณหมออีกทีนะคะ
ได้ครับผม
งั้นขอตัวก่อนนะคะคุณหมอ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ผักบุ้งลูก
ค่ะ
นี่นะเดี๋ยวแม่ต้องเอาทองทั้งหมดนี้ไปขายนะคะ แล้วก็ ทองเส้นนี้เป็นของผักบุ้งนะลูกนะ พ่อกับแม่ซื้อให้ตอนผักบุ้งเด็กๆ แต่ตอนนี้แม่ขอยืมก่อนนะคะลูก แม่จะขายทองทั้งหมดเนี่ยไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลคุณพ่อ
แม่คะพ่อป่วยแล้วพ่อจะหายดีไหมคะ
หายสิคะลูกต้องหายดีแน่นอน
แม่คะถ้าไม่พอเอาเงินในกระปุกออมสินหนูไปก่อนก็ได้นะคะ
ขอบใจมากนะลูกแม่ขอบใจมากนะ
ค่ะ
อ่ะมาทำไมล่ะเนี่ย
พี่เวียนสวัสดีค่ะ พี่ ฉันว่าจะมาขอยืมเงินพี่ไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลพี่วีหน่อยอะพี่
โอ้ยฉันไม่มีหรอก ถึงมีก็ไม่ให้ อะไรพวกเธอรวยกว่าฉัน แล้วจะมายืมเงินฉันเนี่ยนะ นี่เธอสมบัติพวกเธอมีตั้งเยอะตั้งแยะก็ขายสมบัติไปสิ
ฉันขายหมดแล้วล่ะพี่ ทองฉันก็ไปขายรถฉันก็ขายหมดแล้ว ตอนนี้นะก็เหลือแต่บ้านที่ฉันอยู่นั่นแหละพี่
ก็ขายบ้านซะสิ
เอา ขายบ้านแล้วฉันกับลูกจะไปอยู่ที่ไหนล่ะพี่
มันก็เรื่องของเธอใช่เรื่องของฉันไหมเนี่ย
พี่เพน พี่เพนช่วยหน่อยนะพี่นะพี่วีมันก็น้องพี่ไม่ใช่หรอ
น้องฉันก็จริงแต่มันผัวเธอ แล้วก็หน้าที่เธอต้องดูแลด้วย อีกอย่างนะเจ้าวีอ่ะมันก็ยืมตังค์ฉันตั้ง50,000เอาไปซื้อคอมพิวเตอร์ตายละ นี่ก็มาป่วยอีกแล้วฉันจะได้คืนไหมเนี่ย50,000เนี่ยฮะเธอ
พี่เพนพี่เพนช่วยฉันหน่อยนะพี่เพนนะ ถ้าไม่ลำบากจริงๆอะฉันไม่กล้ามาขอยืมพี่หรอกนะพี่นะพี่ช่วยฉันเถอะช่วยหน่อยนะพี่เพน
โอ้ยอย่ามาเซาซีฉันไม่ให้ยืม ไปไปไปจะไปไหนก็ไปไปไป
พี่เพ น
อย่ามาพูดอย่ามาพูดฉันจะไปละ
พี่เพ น พี่นั่นมันน้องพี่นะ หมอสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับเชิญครับผม อ๋อติดต่อห้องการเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมรักษาเลยเนาะ
คุณหมอคะ
ครับ
จริงๆก็ ยังไม่เรียบร้อยนะคะคุณหมอพอดีฉันรวบรวมเงินได้แค่800,000นะคะคุณหมอ
แสน
แต่คุณหมอคะคุณหมอช่วยรักษาสามีฉันก่อนได้ไหมคะคุณหมอคะคุณหมอช่วยหน่อยนะคะคุณหมอ
อืม
นะคะถ้าคุณหมอไม่รักษาเขาอะเขาต้องไม่รอดแน่ๆเลยค่ะคุณหมออาการเขาเยอะขนาดนี้ค่ะ
ญาติใจเย็นๆก่อนนะครับผมมันเป็นกฎของทางโรงพยาบาลนะครับเชิญญาติติดต่อห้องการเงินก่อนนะครับ
แต่คุณเป็นหมอนี่คะคุณก็ต้องช่วยได้สิคะคุณหมอถ้าคุณช่วยไม่ได้แล้วใครจะช่วยได้ล่ะคะ
ญาติใจเย็นนะครับยังไงติดต่อห้องการเงินนะครับผม
คุณหมอคะช่วยหน่อยนะคะช่วยสามีฉันด้วย
ขอโทษทีครับ
คุณหมอคะคุณหมออย่าเพิ่งไปคุณหมอคะคุณหมอ
พยาบาลครับ พยาบาลพยาบาล ช่วยนี่หน่อยครับ
คุณหมอคะ
พี่ เป็นไงบ้างพี่ไหวไหม ฮะ จะลุกมาทำไม
พี่ว่าไม่ต้องรักษาแล้ว เก็บเงินไว้ให้ลูกเถอะ น้องก็ไม่ได้ทำงาน จะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่าย เอาไปรักษาพี่หมด
พี่ ไม่ต้องพูดอะไรหรอก ฉันกะว่าฉันจะขายบ้านหลังเนี้ยพี่
ขายแล้วจะไปอยู่ที่ไหนกัน ไม่ต้องขาย ปล่อยพี่ไปเถอะ
พี่อย่าพูดอย่างนั้นสิพอละยังไม่ต้องพูดเรื่องนี้กันหรอกเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้ นะ เดี๋ยวดื่มน้ำอะไรก่อนจะได้สดชื่นนะพี่นะ
แม่คะหนูคิดถึงพ่อจังเลยแล้วพ่อจะกลับมาไหมคะ
พ่อเขาอยู่กับเรานี่แหละบุ้ง พ่อไม่ได้ไปไหน อยู่กับเราตลอดแหละลูก
นี่เธอ เงิน50,000ฉันอะยังไงยะ
พี่เพนฉันขอเวลาหน่อยนะแล้วฉันจะหามาคืนให้
ขอเวลานานแค่ไหนกันยะ ฮะ
พี่เพน ตอนพี่วีไปยืมอ่ะฉันก็ไม่รู้เรื่องด้วย นี่ฉันก็รับจะใช้ให้แล้วไงพี่เพน ฉันแค่ขอเวลานิดหน่อยเอง
นี่ นี่พูดอย่างนี้ได้ยังไงฮะ ก็ผัวเป็นคนยืมแล้วก็เมียก็เป็นคนใช้ก็ถูกแล้วไงฉันมาทวงถามที่เมียก็ถูกแล้วไง ฮะ
พี่เพน ฉันไหว้นะพี่เพน ถ้าหาได้ฉันจะไปคืนพี่เพนเองวันนี้พี่เพนกลับไปก่อนได้ไหมฉันขอเวลาหน่อยนะพี่เพนนะ
นานแค่ไหนกันยะแล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้แล้วเนี่ยฮะ
พี่เพนฉันไหว้ล่ะพี่เพนกลับก่อนนะ
รีบๆหน่อยแล้วกัน ว่าแล้วเชียว ฉันไม่น่าเลย